มีพบก็ต้องมีจากตัวบัคห้าแปดศูนย์หรือเฮียแม็กของเรา ประกาศขาย ไอ ดี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รายละเอียดยังไง ไปดูกันก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชครับผมวันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ห้าแปดศูนย์ใน ไอ ดี ของเฮียแม็กนะครับทุกคนนะก่อนไปรับชมคลิปต่อทุกคนผมขอฝากร้านเติมเกมที่เป็นโนหนึ่งณตอนนี้กันครับทุกคนนะ Richman Shop ผมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Richman Shop ครับผมแล้วก็สำหรับโปรโมชั่นนะทุกคนนะ Black Clover ก็มีเยอะมากมายนะสำหรับ Richman Shop นะครับผมไปดูกันเลย
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้ BlackCloverMobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมผ่านเว็บในแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด หรือจะเติมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเติมไวต้อง Richman Shop
โอเคครับทุกคนนะและสำหรับใครกำลังมองหาเว็บสุ่มรหัสเกมหรือเว็บซื้อขายรหัสเกม One Punch Man Black Clover อาร์ วี นะครับทุกคนนะผมขอฝากเต๋าเชช็อปทุกคนนะเป็นเว็บของผมเองนะครับผมช่วงซึ่งช่วงเนี้ยคนทักมาเยอะมากเดี๋ยวผมมาขอแจ้งทุกคนตรงนี้นะครับผมสำหรับใครที่ทักเฟซผม หรือกดช่องทางการติดต่อของผมตอนเนี้ยมันทักเฟซหาผมไม่ได้ผมขอแนะนำทุกคนนะทักไปที่แฟนเพจผมนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปเพจผมมาดูนี่ผมเพจเต๋าเชนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะแก้ช่องทางการติดต่อในเว็บให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวกดปุ๊บมันจะเด้งไว้ที่เพจของผมแทนนะเพราะว่าตอนนี้เฟซผมมันตอบไม่ได้จริงๆทุกคนเพราะคนมันทักมาเยอะเกินเว้ยตอนนี้เหมือนมันไปสแปมข้อความผมต้องขออภัยทุกคนด้วยนะตรงนี้นะครับผมไปดูกันเลยไป
สำหรับใครกำลังมองหาเว็บซื้อขายรหัสเกม One Punch Man อาร์ วี Black Clover หรือเว็บสุ่มรหัสเกม One Punch Man อาร์ วี Black Clover ขอเสนอเต๋าเชช็อปครับผมอัปเดตล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ ทุกคนใครยังไม่มีสมาชิกสามารถไปกดที่สมัครสมาชิกได้นะครับผมสมัครสมาชิกก็กรอกเป็นชื่อผู้ใช้ทุกคนนะผมจะกรอกมั่วไปนะ ดับเบิลยู อี อี ห้า ห้า กันนะเป็นชื่อผู้ใช้นะผมส่วนรหัสจะเป็นต้องตั้งขั้นต่ำเจ็ดตัวผมใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะผมยืนยันรหัสหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดผมส่วนอีเมลทุกคนใส่มั่วได้ผมเป็นอย่างเงี้ยผมใส่มั่วไปนะอีเมลอ่ะอีเมลผมใส่มั่วเลยทุกคนนะไม่ต้องใส่ถูกก็ได้นะสำหรับอีเมลทุกคนนะและกดว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกคนนะอ่ะเข้าสู่ระบบเรียบร้อยทุกคนนะในเว็บผมก็จะมี ไอ ดี ดองตั๋วล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดทุกคนนะที่เปิดทุกวันเสาร์นะแล้วเป็นกล่องสุ่มสุลต่านทุกคนเริ่มต้นสิบห้าบาทมีเกลือทุกคนนะในกล่องก็จะมีพวกตั๋วดำ ไอ ดี ไก่ตั๋วแล้วก็เป็น ไอ ดี รหัสเทพนะครับผมแล้วก็เป็นเงิน wallet ทุกคนนะแล้วก็กล่องสุ่มสิบบาทวัดใจทุกคนนะกล่องนี้ก็จะมีพวก support ไอ ดี รหัสเทพแบบว่าไม่เทพมากทุกคนนะแล้วก็เป็นไก่ตั๋วแล้วก็ดองดำครับผมแล้วก็กล่องสุ่มสุดเทพผมเป็นกล่องสุ่มสุดเทพแบบว่าไม่มีเกลือทุกคนนะในกล่องนี้ไม่มีเกลือกล่องละยี่สิบห้าบาททุกคนนะจะเป็น ไอ ดี ระดับเทพแบบหลาย ไอ ดี มากๆนะครับทุกคนตอนนี้ผมยังไม่เติมสต็อกให้ทุกคนนะเดี๋ยวจะมาเติมสต็อกให้นะผมแล้วก็มีเป็นเงิน wallet ไก่ตั๋ว support แล้วก็จะเป็น ไอ ดี ดองดำนะทุกคนนะสำหรับกล่องสุ่มระดับเทพนี้นะครับทุกคนนะแล้วก็จะมีสินค้าเพิ่มเติมทุกคนสินค้าเพิ่มเติมก็จะเป็น ไอ ดี สุดเทพที่ตอนนี้ผมยังไม่ลงสต็อกทุกคนนะเป็น ไอ ดี วันพระแม่สุดเทพนะแล้วก็เป็นกล่องสุ่มแล้วก็เป็น ไอ ดี อาร์ วี สุดคุ้มนะครับผมแล้วก็เป็น ไอ ดี ดองตั๋วเซิร์ฟล่าสุดนะทุกคนนะและสำหรับใครอยากได้โค้ดไปสุ่มฟรีทุกคนนะกดที่ติดต่อกดที่ติดต่อไปจะเด้งมาที่ Facebook ผมเลยทุกคนนะสามารถมารับโค้ดสุ่มฟรีกันได้นะผมนะแค่แจ้ง username ที่สมัครในเว็บผมนะครับผมประมาณนี้ครับผมฝากกันด้วยครับ
โอเคครับทุกคนนะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะมาทุกคนมาดู ไอ ดี ของเฮียแม็กในเซิร์ฟเวอร์ห้าแปดศูนย์นะทุกคนนะซึ่งเฮียแม็กประกาศขายที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไม่รีบนะทุกคนนะไม่รีบนะคือถ้าขายไม่ออกก็ยังเล่นต่ออยู่นะผมนะ มาดูกันทุกคนโบนัสการเติมเงินก่อนเลยก็คือตอนจริงอ่ะก็รีวิวไปแล้วนะสำหรับเฮียแม็กนะ ไอ ดี นี้โบนัสการเติมเงินก็ล่อไปประมาณเกือบแสนเกือบสองแสนทุกคนนะประมาณแสนเก้านะครับผมประมาณแสนเก้าส่วนของดองใน ไอ ดี ก็คือเยอะมากๆทุกคนดูกันไปนะเยอะจริงๆนะดูดิ เยอะแบบเยอะจริงๆนะส่วนอันดับพลังตอนนี้อันดับที่หนึ่งแน่นอนทุกคนนะสองล้านนะซึ่งถามผมนะสามารถดันพลังได้อีกโคตรไกลนะอาจจะถึงสามล้านได้เลยนะถ้าดันจริงๆนะครับผมนะเออคือสามารถดันห่างๆได้เลยนะส่วนอันดับสามเป็นผมนะสแตนจานก็คือเต่าเชนั่นเองทุกคนนะ ประมาณนี้ทุกคนนะส่วนที่เฮาไปดูกันที่เฮาหน่อย คือตามจริงอ่ะผมบอกเลยนะว่าตัวเนี้ยคืออันดับหนึ่งทุกอย่างจริงนะทุกคนนะตอนนี้ figure ปลดไปถึงกลุ่มที่เก้าผมเนี่ยดันพลังได้อีกไกลนะครับผมทุกคนแล้วก็ห้องวิจัยครับผมห้องวิจัยตอนนี้ก็คอเกเรเลเวลหนึ่งครับผมเกโรเลเวลหนึ่งครับผมหน้ากากหวานยังไม่มีเวลแล้วก็ยุติธรรมเลเวลสองผมคือบอกเลยว่าดันพลังได้อีกไกลมากๆจริงทุกคนส่วนฝึกฝนก็เป็นประมาณนี้ผมขั้นต้นเก้าสิบสี่ขั้นกลาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขั้นสูง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมดันได้อีกเยอะเยอะจริงๆนะทุกคนนะราคานี้คือทุกคนได้อะไรไปบ้างมาดูกันกระบองเหล็ก part สามอาวุธสี่ดาวอืมกระบองเหล็ก part สามอาวุธสี่ดาวทุกคนถ้าเติมตัวนี้สดๆนะอย่างน้อยผมบอกเลยก็เท่ากับคือหมื่นห้าเท่ากับตัวนี้ตัวเดียวละจริงๆหมื่นห้าก็เท่ากับตัวนี้ตัวเดียวแล้วทุกคนนะดูของกันไปโอ้โหสวยๆปะคือหมื่นห้าก็เท่ากับตัวนี้ตัวเดียวแล้วอะทุกคนดูตัวที่สองซุยริว part สอง ซึ่งซุยริว part สองผมไม่แน่ใจนะว่าเฮียเขาจะจัดอาวุธให้หรือเปล่านะแต่ถ้ายังไม่ออกผมว่าน่าเฮียเฮียน่าจัดอาวุธอยู่แล้วนะถ้ามันยังไม่ได้ออกนะครับทุกคนนะก็ซุยริว part สองทุกคนก็บวกไปอีกอืมตัวนี้ก็หมื่นหนึ่งถ้า part สองนะทุกคนนะอ่ะต่อไปซุปเปอร์ดักชายทุกคน part หนึ่ง ตัวนี้วงล้อก็ตีสักตัวละสามพันให้ถูกๆนะสามพันเออแล้วก็เกริวตัวนี้ตัวแถมทุกคนนะตัวแถมจากโบนัสการเติมเงินนะไม่ต้องไปนับมันทุกคนนะราชัยลึกอีกสามพันอืมฟินิกแมนอีกสามพันเออทุกคนคิดเอานะผมประมาณนี้กระบองเหล็กเอยอะไรเอยคุ้มมากๆจริงทุกคนสำหรับราคานี้นะสำหรับใครสนใจนี่สามารถทักมาที่ Facebook ผมได้นี่แล้วเดี๋ยวผมจะลงในเว็บผมด้วยนะผมสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับทุกคนนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเออคือคุ้มมากๆทุกคนนะก็ผมว่าน่าจะแบบถือว่าสุดนะเอาไปแข่งกับจานน็อตในเซิร์ฟเวอร์ห้าแปดสองได้เลยนะใครอยากเล่นกับจานน็อตนั้นแล้วหาเซิร์ฟเวอร์ห้าแปดสองไม่ทันก็สามารถไปแข่งได้นะเพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ห้าแปดสองของเราน้องต้นวง username ก็ทำการบิดเป็นเรียบร้อยแล้วครับทุกคนนะเพราะว่าทน เขาเรียกว่าทนพิษบาดแผลจากจานน็อตไม่ไหวทุกคนนะไม่ไหวไม่ไหวยังไงทุกคนไปดูคลิปเมื่อวานได้นะที่ผมเพิ่งลงไปนะว่าจานน็อตเอาสุดแค่ไหนนะคนหนีกันหมดห้าแปดสองคือคนหนีกันหมดนะครับทุกคนนะสำหรับจานน็อตนะทุกคนนะก็ตอนเนี้ยคือ ไอ ดี เนี้ยมันเป็นที่หนึ่งที่หนึ่งทุกอย่างทุกคนนะที่หนึ่งทุกอย่างลามาลองที่หนึ่งส่วนผมขอดูก่อนไต่เขามันเจอโซนอะไรนะไต่เขามันเจอโซนอะไรผมขอดูแป๊บนึง อันดับเจอห้าเจ็ดแปดผมว่าไหวหรือเปล่าห้าเจ็ดแปดไม่ใส่ตัวนี่ห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดแปดอันดับฮีโร่เฮ้ยผมว่าไหวทุกคน แต่เขามีคออัศวินต้องวัดกันนะแต่คือกระบองละพาสามผมว่าไหวนะทุกคนนะแล้วก็ฮีปีศาจเจอห้าเจ็ดแปดอืมปีศาจผมก็ว่าไหวปีศาจผมก็ว่าไหวนะครับทุกคนนะแต่ลองต้องลองต้องลองเจอกันต้องลองเจอกันนะอาจจะไม่ไหวหรืออาจจะยังไงก็ต้องลองเจอกันนะครับทุกคนนะไปประมาณนี้ครับผมสำหรับ ไอ ดี ของเฮียแม็กในเซิร์ฟเวอร์ห้าแปดศูนย์นะอ่ะเดี๋ยวไปไล่ตบคนในเซิร์ฟหน่อยละกันไหนดูดิมีใครทักมาหรือเปล่าครับผมโอ้โหอะไรวะพี่ทำยังไงบอกหน่อยพี่ไปลองสอง เอ็ม ไวจางอันนี้ตอบไปตอบไปเฮียแม็กนะผมตอบไป อันนี้ใครอันนี้ใครสวัสดีครับปลดตัวเวลาหน่อยได้ไหมอ่านี้น่าจะปลดให้แล้วนะอ่ามีใครทักมาให้ตบไหมเข้ากิลผมไหมครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย Can I join your club ตอนนี้ต้องไปถามเจ้าของหัวกิลแล้วน้องๆนะ เฮ้ย I do for YouTube account เฮ้ยคนนี้ก็ติดตาม YouTube แล้วเหรอใช่เหรอไม่ใช่น่าน่าจะ YouTube ของเฮียแม็กนะคนนี้น่าจะ YouTube ของเฮียแม็กนะอ่ะกดไลค์ไปให้ก่อนนะขออนุญาตเฮียแม็กด้วยกันนี่แปะ YouTube เต่าชีเลยขออนุญาตเฮียแม็กหน่อย เพราะผมผมเหมือนผมหา YouTube เฮียแม็กไม่เจอว่ะทุกคนนะ ผมหา YouTube เฮียแม็กไม่เจออ่ะนี่ YouTube เต่าชีขออนุญาตเฮียแม็กเลยนะครับผมนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค ไหนมีใครทักมาให้ตีอีกไหมมีใครทักมาให้ตีอีกไหม ให้ติดตามในช่องนี้นะทุกคนนะสแตนจานตอนนี้ผมทักไปแล้วตอนนี้ไปเท่าเติมไปเท่าไหร่แล้วครับอันนี้ที่เราติดตามในคลิปได้นะครับน้องนะ เออเราติดตามในคลิปได้นะเฮียแม็กบอกสองแสนนะเออประมาณนี้ทุกคนนะไม่มีใครทักมาให้ตีเลยเหรอวะ ถ้าไม่มีใครทักมาให้ตีขอตีคนในกิลแล้วกันนะเอา เอ็ก เอ็ก Cool Man ก่อนเลยละกันอืม เอ็ก Cool Man บอกว่าจะไม่จัดซุยริวก็จัดมาแล้วนะเฮ้ย เอ็ก เอ็ก Cool Man หรือใครวะที่บอกจะไม่จัดซุยริวในกลุ่มเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ แต่ เอ็ก Cool Man มีซุยริวแล้วดิทุกคนจังหวะนี้โอ้โหฝังสี่เงาไปก่อนนะครับผมนะฟลืบ เปิดคูณสามเลยแล้วกันทุกคนช็อตนี้แล้วก็ยิงไปครับผมสะท้อน damage กันไปโลหนามและซุยริวหมัดมังกรเหินนภาบึบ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 โอ้โหเปิดมาก่อนได้ปูดหรือเปล่าเนี่ยเปิดก่อนได้ปูดหรือเปล่าทุกคนมาดูกันโอ้โหซุยริวเปิดก่อนเอปูดหรือเปล่าแต่อย่าลืมนะทุกคนซุยริวพาสองนะมันจะเตะหกทีนะผมบอกเลยดูดูสองโอ้โหโอ้โหโคตรแรง โคตรแรงทุกคนนะระบำข้างพีหน้าครับผมบึ้มโคตรแรงทุกคน ซุยริว แรงจริงอันนี้แค่ passive ราชาเทเลลิกนะที่เตะเมื่อกี้คือแค่ passive ราชาเทเลลิกนะผมบอกเลยยังไม่ได้ออก skill เองนะเออแรงจะจัดดูดิทุกคน มาดูกันมาดูกันรัวแขนกลอลหม่านต่อครับผมจากฝั่งเอคูแมนแต่ไล่ ulti ต่อครับผมบึ๊บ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 โอ้โหไล่ ulti รัวๆทุกคนนะแล้วขึ้น super telekinesis ครับผมบึ้มช็อตนี้ครับผมยังไง ยังไงต่อ ซุยริวหมัดมังกรเหินนภาเนี่ยของแท้ทุกคนบึ๊บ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 ไม่ย่อท้ออะไรมันเตะทะลุไม่ย่อท้อโอ้โหแต่ไม่ติดกับไม่ติดกระดูกหักว่ะทุกคนประเด็นบึ๊บบึ๊บบึ๊บแต่กระบองเหล็กขอปิดเกมเป็นที่เรียบร้อยเอ็กคูแมนโดนไปนะครับผมอ่ะเต่าชี เต่าเชไม่ต้องมายุ่งทุกคนเพราะไม่ไหวแล้วเต่าเชไม่ไหวแล้วอ่ะครูไวหน่อยละกันครูไวหน่อยละกันคนในเซิร์ฟเวอร์นะทุกคนโอ้โหเปิดก่อนดิครูไวเปิดก่อนได้ปุ๋ยแล้วทุกคนนะฝังสี่เงาใส่เจ้าซุยริวเข้ามาจังหวะนี้ไม่ตายครับผมแล้วก็นรกลาวาจิงโจ จิงโจ้บึ้มเอาหูหนึ่งล้านเก้าแสน damage เอาเรื่องจัดๆทุกคนนะเอาเรื่องจัดๆและขึ้น super telekinesis เฮียแม็กขอบึ้มไปผมจังหวะนี้มีกระหน่ำแดงยังไงจู่โจมบ้าข้างอีกาซาไนไล่ ulti ไปครับทุกคนนะแล้วก็ซุยดีออกแน่นอนบึ๊บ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 โอ้โหเอาจะจัดทุกคนนะและฟูบุกิของฝั่งคูไวส่วนคืนมาบ้างครับผมจัดไปโอ้โห เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่แล้วก็ซุยดิวขอปิดเกมหมัดมังกรเหินนภา บึ้มไปต่อที่ตัวสองตัวแถวหลังบึ้มเรียบร้อยทุกคนซุยดิวมันเตะมันจริงๆว่ะเออซุยดิวมันเตะมันจริงๆว่ะทุกคนนะเอาใครอีกเดียเอาใครอีกเดียเอาอีกคนนึงแล้วกันนะเอาอีกคนนึงแล้วกันเอาเอาคาริน่าแล้วกัน คารีน่านะทุกคนจัดคารีน่าหน่อยแล้วกันโอ้โหคารีน่าตัวก็ ตัวก็สุดอยู่นะตัวก็สุดอยู่นะ นรกลาวาช็อตนี้เปิดก่อนได้ปูดอีกแล้วครับทุกคนช็อตนี้แล้วคืน super telekinesis ครับผมจังหวะนี้บึ้มมาโอ้โหหนึ่งล้านสองแสน damage ครับผมแล้วก็จังหวะนี้จู่โจมบ้าคลั่งอันนี้ผมขอแจ้งแจ้งเหตุผลที่เฮียแม็กขายดีก่อนนะครับทุกคนนะเพราะว่าเฮียแม็กไม่ว่างเล่นจริงๆเว้ยทุกคนคือช่วงเนี้ยเฮียเขาติดงานนะผมติดธุระนะผมเขาเลยไม่ค่อยว่างเล่นเกมนะเขาก็เลยไม่อยากให้ ไอ ดี อ่ะมันเสียเปล่าหรือทิ้งเปล่านะซึ่งตอนนี้ผมก็ช่วยเฮียเขาเล่น ไอ ดี อยู่ด้วยนะครับทุกคนนะอันนี้เขาต้องแจ้งทุกคนก่อนนะที่เฮียเขาขาย ไอ ดี นะครับผมบางคนอาจจะคิดว่าเออเดี๋ยวเฮียบิดอะไรหรือเปล่าเฮียเขาไม่ว่างจริงนะทุกคนนะอะไหนตบแชมป์โอ้โหตบแชมป์อะไรล่ะเขาไม่ใส่ตัวดิแชมป์คนเนี้ย เขาไม่ใส่ตัวดีน้องๆเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรประมาณนี้ปะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้เอาหอมปากหอมคอมาทุกคนนะในเซิร์ฟเวอร์ห้าแปดศูนย์นะใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคนนะ ถ้าสำหรับใครติดตามชมเซิร์ฟเวอร์ห้าแปดสองหรือห้าแปดศูนย์ก็สามารถคอมเมนต์มาก็ได้ทุกคนนะแล้วห้าแปดสองเราเจอกันวันพรุ่งนี้นะผมใน ไอ ดีของจานน็อตเหมือนเดิมทุกคนนะลงสลับกันไปนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ